สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะคุณผู้ชม ซึ่งในสัปดาห์นี้ค่ะเราก็จะมาเริ่มต้นกันที่การประชุมเอเปกกันก่อนเลยนะคะคุณผู้ชมคะเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะณ ลิมาคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ค่ะวันที่ สาม ของการประชุมเอเปกนะคะนางสาวแพทองธารชินวัตรนะคะนายกรัฐมนตรีก็ได้ร่วมการประชุมผู้นำในรูปแบบรีทรีตค่ะ โดยมีนางดีน่าเอซิเลียโบลูเตเซกาล่าค่ะ ประธานาธิบดีสาธารณรัฐเปรูเป็นประธานนะคะนายจิรายุห่วงทรัพย์ค่ะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยนะคะว่าหลังการประชุมนัดสุดท้ายค่ะ ก่อนพิธีปิดการประชุมเอเปกครั้งที่ สามสิบเอ็ด อย่างเป็นทางการนะคะนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวขอบคุณประธานาธิบดีเปรูและประชาชนชาวเปรูนะคะในการต้อนรับอย่างอบอุ่น ตลอดการเดินทางมากรุงลิมาแล้วก็ขอบคุณกรรมการผู้จัดการของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ ค่ะที่นำเสนอข้อมูลเชิงลึกนะคะให้กับสมาชิกเอเปกทราบถึงแนวโน้มเศรษฐกิจในปัจจุบันนะโดยนายกกล่าวว่าโลกกำลังเผชิญกับความไม่แน่นอนเพิ่มมากขึ้นประเทศไทยในฐานะของผู้ส่งเสริมสันติภาพและความมั่งคั่งร่วมกันเชื่อว่าเอเปกเป็นเวทีสำคัญในการที่จะสร้างการมีส่วนร่วมเพื่อปลดล็อกศักยภาพทางเศรษฐกิจที่มีอย่างมากระหว่างสมาชิกเอเปกด้วยกันและมั่นใจว่าด้วยการทำงานร่วมกันของสมาชิกค่ะจะสามารถสร้างเวทีการแข่งขันที่เท่าเทียมกันและมีปัจจัยใหม่ๆนะคะในการส่งเสริมการค้าและการลงทุนที่จะเป็นประโยชน์กับประชาชนทุกประเทศนะคะโดยมีประชาชนและโลกเป็นศูนย์กลางที่จะได้รับประโยชน์ร่วมกันทั้งนี้นายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวถึงแนวคิดในการสร้างความร่วมมือค่ะและก้าวไปสู่เป้าหมายนี้ร่วมกันของประเทศสมาชิกเอเปกดังนี้นะคะหนึ่ง เราจะสร้างโอกาสสำหรับทุกคนนะโดยสมาชิกเอเปกจะทำงานร่วมกันโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังซึ่งแนวคิดนี้จะเป็นสิ่งสำคัญที่สมาชิกต้องบริหารจัดการกับเศรษฐกิจในระบบที่สมาชิกสามารถตกลงร่วมกันได้แต่ในขณะเดียวกันประเทศไทยก็เข้าใจถึงความท้าทายของการบริหารการทำงานนอกระบบเนื่องจากในประเทศไทยเนี่ยยังมีแรงงานและธุรกิจขนาดเล็กมากกว่าครึ่งยังอยู่ในการทำงานนอกระบบนะคะโดยรัฐบาลไทยได้ดำเนินการแก้ไขค่ะเพื่อสนับสนุนให้เกิดการทำงานในระบบให้เติบโตในทุกมิติด้วยการนำเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะนวัตกรรมรวมถึง เอ ไอ ค่ะมาใช้เป็นกลไกสำคัญของไทยไม่ว่าจะเป็นมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลนะคะผ่านระบบการเงินดิจิทัลให้กับกลุ่มเปราะบางของไทยค่ะ ให้มีโอกาสทัดเทียมกันในการดำรงชีวิต นอกจากนี้ประเทศไทยกำลังพิจารณานำ Negative Income Tax นะคะซึ่งเป็นระบบฐานข้อมูลที่จะช่วยให้คนที่อยู่ในประเทศไทยทั้งที่เสียภาษีและไม่ถึงเกณฑ์ต้องเสียภาษีเนี่ยมาอยู่ในระบบฐานข้อมูลนะคะเพื่อที่จะจัดสรรประโยชน์จากรัฐที่เป็นธรรมมากที่สุดนะคะสองค่ะประเทศไทยนะคะมีแนวคิดในเรื่องของการส่งเสริมนะคะการบูรณาการทางเศรษฐกิจในภูมิภาคค่ะโดยมีเป้าหมายที่จะทำให้ เขตการค้าเสรีเอเชียแปซิฟิกเป็นรูปธรรมนะคะเพื่อส่งเสริมความยั่งยืนทางการค้าค่ะขณะเดียวกันในประเทศไทยเชื่อว่าการสร้างสิ่งใหม่ๆนะคะแล้วก็การพัฒนาโลกทางการเงินที่เรียกว่าสร้างสถาปัตยกรรมทางการเงินที่สมดุลและยืดหยุ่นมากขึ้นเนี่ยจะช่วยให้เศรษฐกิจได้รับการปกป้องมีเสถียรภาพตลอดจนเพิ่มโอกาสทางการค้าและการลงทุนได้อีกด้วยนะคะแนวคิดที่สามก็คือ เอเปก ต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วนค่ะในการเข้าสู่เศรษฐกิจสีเขียวค่ะตามเป้าหมายที่เคยประชุมร่วมกันที่กรุงเทพหรือว่า บี ซี จี นั่นเองนะคะซึ่งประเทศไทยเนี่ยตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนในการเพิ่มสัดส่วนพลังงานสะอาดและพลังงานหมุนเวียนค่ะโดยวางแผนการเพิ่มพลังงานสะอาด ยี่สิบ กิกะวัตต์นะคะภายใน ยี่สิบ ปีข้างหน้าเพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์นะคะภายในปี สองพันหกสิบห้า ทั้งนี้ประเทศไทยเนี่ยขอให้ทาง เอเปก เป็นผู้นำนะคะในการกำหนดเป้าหมายที่สำคัญในการเปลี่ยนไปสู่ บี ซี จี นะคะรวมทั้งสนับสนุนให้มีการหารือเกี่ยวกับการพัฒนาการตลาดนะคะการค้าเครดิตคาร์บอนร่วมกันซึ่งไทยเชื่อมั่นว่า เอเปก เนี่ยสามารถที่จะเป็นผู้นำในการสร้างอนาคตที่ยั่งยืนร่วมกันได้มากขึ้นนะคะและขอแสดงความยินดีกับเปรูค่ะในความสำเร็จในการจัดการประชุมและประเทศไทยก็เฝ้ารอนะคะสำหรับความคืบหน้าต่างๆในการประชุมอีกครั้งในโอกาสที่ประเทศเกาหลีใต้นะคะจะได้เป็นเจ้าภาพการประชุมในครั้งต่อไปนะคะทั้งนี้ที่ประชุมก็ได้มีการ รับรองเอกสารผลลัพธ์สามฉบับด้วยกันค่ะฉบับแรกก็คือปฏิญญาผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกค่ะคุณผู้ชมสองก็คือถ้อยแถลงอิชมาว่าด้วยมุมมองใหม่ในการขับเคลื่อนนะคะเขตการค้าเสรีเอเชียแปซิฟิกนะคะและก็สามค่ะแผนงานลิมานะเพื่อส่งเสริมการเปลี่ยนผ่านไปสู่เศรษฐกิจในระบบและเศรษฐกิจของเศรษฐกิจโลกของเอเปกนะคะซึ่งถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นการประชุมอย่างเป็นทางการค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งแล้วกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
วันนี้มีหลากหลายรูปแบบนะครับ อย่างแรกที่เจอบ่อยๆก็คือเรื่องของข่าวลวงนะครับ ข่าวลวงก็คือการที่นำเสนอข่าว เพราะมีเป้าหมายอะไรบางอย่าง และเป้าหมายนั้นไม่ใช่เป้าหมายที่ดีนะครับ การนำเสนอข่าวลวงนี่คือการหลอกให้คนเชื่อว่าข่าวที่อ่านเนี่ยเป็นจริงนะครับ การอ่านข่าวลวงต้องมีการเช็คนะครับว่ามีข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร ศึกษาจากหลายแง่มุมนะครับ อย่างที่สองคือ clickbait นะครับ clickbait มักจะนำเราไปสู่เว็บอันตราย อาจจะเป็นเว็บที่เป็นลามกอนาจารนะครับ หรือจะเป็นเว็บที่เกี่ยวกับการพนันด้วยซ้ำอันต่อมาก็คือเรื่องของ Romance scam นะครับ romance scam เนี่ยคือการที่มีคนหน้าตาดีนะครับไม่รู้มาจากไหนนะครับอยู่ดีก็ทักมานะครับคิดถึงบ้างมีแฟนหรือยังบ้างนะครับแล้วก็ในระยะยาวเนี่ยจะมีปัญหาบางอย่างนะต้องใช้สร้างบ้านด่วนนะครับต้องโอนให้คนนู้นคนนี้ด่วนพ่อคุณพ่อคุณแม่ป่วยนะครับแล้วก็หลอกให้เราเนี่ยโอนเงินให้นะครับรวมไปถึงการหลอกไปทำงานในต่างประเทศนะครับแล้วก็ยังมีรูปแบบอื่นๆอีกหลายรูปแบบเลยนะครับยังไงก็ต้องติดตามนะครับแล้วก็สืบข้อมูลเนี่ยจากช่องข่าวที่น่าเชื่อถือนะครับก็จะมีรอบรู้เท่าทันได้ครับ ฉลาดคลิกคิดก่อนเชื่อรู้เท่าทันสื่อออนไลน์กันนะครับ
ค่ะกลับมากับรายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะคุณผู้ชมมาช่วงนี้ค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศนะคะเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะที่สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่นะแน่นอนว่าที่นี่เนี่ยคุณผู้ชมก็คือหนึ่งในสถานที่ที่จัดงานลอยกระทงอย่างยิ่งใหญ่ของจังหวัดสงขลานะคะเวลานึกถึงงานลอยกระทงทีไรเนี่ยชาวหาดใหญ่ก็จะนึกถึงที่นี่เลยนะคะแต่สวนสาธารณะในปีนี้ค่ะไม่ได้มีแต่งานลอยกระทงเท่านั้นเพราะว่าเทศบาลนครหาดใหญ่เขาพ่วงงานใหญ่มาอีกงานค่ะเรียกได้ว่าเป็นงานที่เหล่านักท่องเที่ยวสายมูรอคอยเลยทีเดียวกับงานที่มีชื่อว่าท่องเที่ยวสายมูหาดใหญ่มูเตลูครั้งที่สามนะคะก็ต้องบอกว่างานนี้เนี่ยเป็นงานที่คึกคักมากทีเดียวนะคะเพราะว่าทั้งนักท่องเที่ยวที่พาเหรดกันมาลอยกระทงด้วยแล้วก็ถือโอกาสมาทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลค่ะเสริมความเป็นสิริมงคลในช่วงส่งท้ายปีกันนะคะเพราะว่างานนี้เนี่ยเขายกสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากหลายๆสายค่ะมารวมกันอยู่ที่นี่องค์เล็กองค์ใหญ่ก็มากันพร้อมเพรียงนะคะไม่ว่าคุณจะศรัทธาในพระพุทธเทพสายจีนสายฮินดูก็มีมาให้คุณสักการะนะคะมีพิธีครอบเศียรครูนะคะพิธีลงณหน้าทองนะคะพิธีเจิมมือรับทรัพย์จากเกจิอาจารย์ชื่อดังนะรวมถึงมีพิธีสมโภชองค์อุปคุตค่ะพิธีสวดนพเคราะห์ปัดเป่าพยันอันตรายนะคะโดยพระอาจารย์เกิ้งนะคะสำนักสงฆ์ควนไม้บ้องค่ะจังหวัดนครศรีธรรมราชและพระอาจารย์หมีนะคะพร้อมคณะสงฆ์จากวัดห้วยหลาดนะคะรัตภูมิจังหวัดสงขลารวมถึงวันลอยกระทงเนี่ยก็ยังมีพิธีอาบแสงจันทร์เสริมพลังเสริมเสน่ห์ในคืนพระจันทร์เต็มดวงอีกด้วยนะคะงานเขาก็จัดสามวันค่ะคุณผู้ชมก็มีวันลอยกระทงวันที่สิบห้านะคะวันที่สิบหกแล้วก็วันที่สิบเจ็ดนะคะนอกจากกิจกรรมต่างๆภายในงานแล้วค่ะคุณผู้ชมก็ยังมีฟรีคอนเสิร์ตนะคะศิลปินทั้งสามวันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นวันไลฟ์นะคะ Only Monday นะคะเอกเหล็กโคนค่ะเล็กบูรพาแล้วก็ในคืนวันที่สิบเจ็ดวันสุดท้ายก็จะเป็นบอเบิลสามร้อยนะคะมีกิจกรรมให้ลุ้นรางวัลแล้วก็มีบูธที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวสายมูต่างๆในพื้นที่หาดใหญ่ด้วยนะคะก็ต้องบอกว่านักท่องเที่ยวในช่วงวันลอยกระทงเนี่ยเยอะมากจริงๆนะคะคุณผู้ชมทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเนี่ยเดินกันแน่นไปหมดเลยนะคะจนแทบจะไหลตามไปนะคะเพราะว่าจริงๆชาวต่างชาติเองก็ชื่นชอบในเรื่องของการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่หาดใหญ่อยู่แล้วด้วยนะคะอย่างชาวมาเลนะคะบางส่วนก็ ศรัทธาพระพรหมเป็นพิเศษก็จะมีพระพรหมมาให้สักการะด้วยนะคะไม่ต้องขึ้นไปถึงบนเขานะเจ้าแม่กวนอิมก็มีมาด้วยเหมือนกันนะคะพระพิฆเนศก็มีมาให้ไหว้ก็เลยเป็นที่สนใจมากๆทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเลยนะคะหลายคนก็อาจจะตั้งใจมาลอยกระทงนี่แหละนะคะคุณผู้ชมแต่พอเดินมาเห็นบูธสักยันต์ก็แวะมาสักยันต์ซะหน่อยนะคะแล้วก็มากันแน่นจนเหล่าอาจารย์เนี่ยแทบจะไม่ได้พักกันเลยสักกันมือระวิงเลยนะคะวันนี้ค่ะดิฉันก็มีบทสัมภาษณ์จากเจ้าของบูธต่างๆนะรวมถึงบรรยากาศนะคะของงานหาดใหญ่มูเตลูที่ต้องบอกว่าใครที่ไม่ได้มาในงานวันนี้เนี่ยพลาดมากจริงๆนะคะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้นะคะบูธของเราสำนักสักยันต์บ้านพรพระพรหมนะคะก็ได้เข้าร่วมในงานมูเตลูครั้งที่สามนี้ด้วยนะคะซึ่งในงานนะคะผู้คนให้ความสนใจอย่างคับคั่งค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งชาวไทยที่สนใจศาสตร์ศิลป์การสักยันต์อยู่แล้วและชาวต่างชาตินะคะที่เป็นเพื่อนบ้านใกล้เคียงอย่างเช่นชาวมาเลเซียสิงคโปร์นะคะก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีค่ะค่ะก็สำหรับองค์พระพิฆเนศของเรานะคะที่ได้นำมาร่วมในงานมูเตลูครั้งนี้นะคะก็เป็นองค์ประจำของสำนักบ้านพรพระพรหมค่ะซึ่งได้สร้างเสร็จเมื่อเร็วๆนี้ที่ผ่านมานะคะโดยอาจารย์ปุ๊พระพรหมนะคะและได้รับความเมตตานะคะจากท่านพระอาจารย์สุวรรณนะคะเจ้าอาวาสวัดน้ำน้อยนอกนะคะให้การเบิกเนตรสำหรับองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะซึ่งเราก็รู้ดีกันอยู่ว่าเป็นเทพแห่งความสำเร็จนะคะก็ผู้คนที่หลั่งไหลกันเข้ามาก็ให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากมีการจุดธูปขอพรอขอ องค์พระพิฆเนศเป็นจำนวนมากค่ะ ค่ะแล้วก็จะสำเร็จไม่ได้เลยถ้าถ้าวันนี้นะคะสำนักสักยันต์บ้านพรพระพรหมนะคะไม่ได้รับความร่วมมือจาก ศิษย์น้องศิษย์พี่ในที่ร่วมสำนักด้วยกันนะคะอย่างเช่นสำนักอาจารย์ดำตาไฟนะคะสำนักอาจารย์พยัคฆ์นะคะปู่เจ้าสมิงคาสมิงพายสำนักอาจารย์อาร์มพยัคฆ์สมิงคานะคะ แล้วก็สำนักอา อาจารย์บาสอาจารย์ปอหมูพริกแผ่นดินนะคะก็ทุกคนก็คือได้ร่วมกันออกบูธในงานครั้งนี้นะคะและสำนักหลักตั้งต้นเพื่อที่จะมาร่วมงานนี้นะคะก็คือสำนักบ้านพรพระพรหมนะคะซึ่งตั้งอยู่ถนนแสงสี เส้นโรงเรียนธิดานะคะใกล้ๆวัดปากน้ำค่ะอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะท่านใดที่ร่วมพิธีในครั้งนี้เข้าร่วมสักยันต์ในครั้งนี้ไม่ทันนะคะก็สามารถติดต่อ ผ่านช่องทางต่างๆของสำนักบ้านพรพระพรหมนะคะหรือ ไปติดต่อโดยตรงได้ที่สำนักนะคะไปเจอกันได้ที่สำนักบ้านพรพระพรหมค่ะ
อันนี้จะเป็นงานมูเตลูนะคะ จะจัดเป็นครั้งที่ สาม รอบที่แล้วจัดในเมืองนะคะ แต่รอบนี้จัดในสวนค่ะ จะจัดพร้อมกับงานลอยกระทงนะคะ คือเมื่อวานเนี่ยบรรยากาศในงานคือจะมีคนเยอะมากค่ะ จะมาลอยกระทงเยอะ แต่ประกอบด้วยว่างานนี้จะเป็นสายมูนะคะ ก็จะมีทั้งหินค่ะ เป็นเครื่องประดับ จะเสริมทั้งวันเกิดนะคะ แล้วก็ธาตุประจำวันเกิดค่ะ แล้วก็ส่วนปีชงจะบอกลูกค้าค่ะ เพราะคนส่วนใหญ่จะแบบว่าคนไทยอะค่ะ จะมีความเชื่อในการใส่เพื่อเป็นเอ่อมงคล จะเสริมเรื่องการงานโชคลาภความรักค่ะ ถ้าจุดเด่นของร้านพี่ก๊อฟเนาะร้านเครื่องเงินก็จะเป็นหินค่ะ ใส่ยังไงแบบไหนวันคุณเอ่อวันเกิดลูกค้าแบบไหน เพราะว่าสายมูเนี่ยต้องดูวันเกิดและปีเกิด แต่ถ้าบางคนเหมือนอิสลามอะค่ะ เขาจะไม่ดูเป็นสายมูนะ จะใส่แบบเป็นอัตลักษณ์คือความสวยงามมากกว่า เราสามารถผสมผสานกันไปได้ทั้งสองศาสนาค่ะ ใช่ค่ะ ร้านพี่ก๊อฟเครื่องเงินนะคะ จะขายประจำอยู่ที่ตลาดกิมหยงค่ะ และจะมีงานอีเวนต์ข้างนอกนะคะ สามารถตามได้เอ่อจะมีงานเสียงตึงข้างนอกเนี่ยค่ะ ตามงานต่างๆอีเวนต์ได้เลยค่ะ ใช่ค่ะอ่าติดต่อได้ทางอ่ามีไลน์ค่ะ Facebook นะคะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์หกสอง นะคะ เก้าแปดหนึ่ง ค่ะ เจ็ดเก้าศูนย์เก้า ค่ะยังไงโทรมาก่อนนะ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์เบอร์นี้ได้เลยค่ะ
ॐ जय पार्वती माता, मैया जय पार्वती माता।
คือจริงๆหาดใหญ่เราเนี่ยครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมและก็ความเชื่อซึ่งเป็นพหุวัฒนธรรมรวมทั้งศาสนาไทยเขามีทั้งความเชื่อของไทยจีนแล้วก็มีมุสลิมเข้ามาด้วยนะครับแต่ในในงานในงานนี้นะครับเราจะรวมรวมทั้งไทยพุทธแล้วก็เป็นทางสายฮินดูครับทางผมก็ได้เชิญองค์เจ้าแม่ศรีมหาอุมาเทวีมาให้ประชาชนได้เคารพสักการะนะครับซึ่งองค์เจ้าแม่ศรีมหาอุมาเทวีองค์นี้เป็นปางพิเศษที่ ซึ่งเขาเรียกว่าแต่งองค์ท่านขึ้นมาเป็นปางที่ท่านอุ้มบุตรทั้งสองคนคือพระพิฆเนศและก็พระขันธกุมารครับซึ่งแสดงถึงความรักของแม่ที่มีต่อบุตรนะครับสำหรับพระแม่ศรีมหาอุมาเทวีนะครับท่านก็คือเปี่ยมไปด้วยความเมตตาเราสามารถขอพรได้ทุกเรื่องเลยนะครับคือคือโดยเฉพาะปางนี้เป็นปางที่ที่อุ้มบุตรทั้งสองคนก็เหมือนกับแม่ที่รักลูกอะครับก็คือเราสามารถขอได้เรื่องการงานความรักแล้วก็ทุกอย่างสุขภาพได้หมดเลยครับ ถ้าหลังจากงานนะครับจริงๆแล้วว่าที่ที่บ้านมีองค์ท่านประดิษฐานอยู่ก็สามารถเข้าไปเข้าไปสักการะได้แต่จริงๆงานจะจัดเป็นประจำทุกปีช่วงเดือนกรกฎาคมครับจะมีงานแห่องค์เจ้าแม่รอบเมืองหาดใหญ่ปีละหนึ่งครั้งครับ
ब्रह्म सनातन देवी, ब्रह्म सनातन देवी, शुभ फल की दाता। ॐ जय पार्वती माता।
ค่ะกลับมากับรายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะคุณผู้ชมในช่วงนี้ถัดมาจากวันงานหาดใหญ่มูเตลูค่ะคุณผู้ชม ก็เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะที่ศูนย์การค้า Central Festival หาดใหญ่ก็มีงานใหญ่เหมือนกันค่ะคุณผู้ชม ก็คือพิธีเฉลิมฉลองนะคะเปิดไฟต้นคริสต์มาสเป็นครั้งแรกนะคะต้องบอกว่าต้นคริสต์มาสต้นนี้เนี่ยไม่ธรรมดาค่ะคุณผู้ชม เพราะว่ามีการออกแบบมาเป็นพิเศษนะคะเป็นต้นคริสต์มาส Local Pride เพตาชลาลัยนะที่ดึงเอาความสวยงามของอัตลักษณ์ท้องถิ่นนะที่ได้รับสมญานามว่าเป็นนางฟ้าทะเลใต้นะนั่นก็คือเรือกอและนั่นเองนะคะถ่ายทอดออกมาเป็นงานคราฟต์ต้นคริสต์มาสหนึ่งเดียวในโลกค่ะ บางส่วนของต้นคริสต์มาสนะคะก็ได้ศิลปินจากนราธิวาสนะคะที่วาดลวดลายเรือกอและมามากกว่า สามสิบ ปี อย่างคุณรอไมนูนเจเตะนะคะด้วยนะคะสำหรับพิธีเฉลิมฉลองเปิดไฟต้นคริสต์มาสนะคะ The World Great Celebration สองพันยี่สิบห้า นะคะก็ได้รับเกียรติจากท่านเสวกเพชรนุ้ยค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะมาเป็นประธานในพิธีนะคะพร้อมด้วยนายสุริยาตันเจริญค่ะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการกลุ่มงานปฏิบัติการสาขาภาคใต้นะนายธนชาติพงศ์ประสิทธิ์ค่ะผู้อำนวยการศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่นะนางมนัสนันท์ตินเตชัดค่ะผู้จัดการทั่วไปสาขาเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่นะนางสาวภัทราลิ่มนิรันดรค่ะรองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่นะนางวันธนาวิริยกุลค่ะประธานกรรมการบริหารหนังสือพิมพ์ไทยแหลมทองนะอุปนายกฝ่ายกิจกรรมพิเศษสมาคมหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะนายสมพลจางสิริวัฒนธรรมรงค์ค่ะประธานหอการค้าจังหวัดสงขลานายภัควัฒน์สิริมหาชัยนายกสมาคม เอส เอ็ม อี จังหวัดสงขลาแล้วก็นายวรัตน์ปริสุทธิ์กุลค่ะนายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์จังหวัดสงขลาแล้วก็นอกจากความพิเศษอย่างต้นคริสต์มาสเพตาชลาลัยแล้วนะคะคุณผู้ชมก็ยังมีมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินนะคะอดีตสมาชิกวง Last One ค่ะเจ้าของเพลงฮิตที่ชื่อว่าไม่ตอบเลยนะ What's the matter นั่นเองนะต้าอู่พิทยาแล้วก็ออฟโรดกันตพลนะคะหนุ่มใต้นะคะ บ้านอยู่หาดใหญ่แท้ๆเลยนะคะสำหรับคนนี้นะคะอดีตพวกเขาเนี่ยเป็นบอยแบนด์แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพวกเขาเป็นนักแสดงนะที่ร้องเพลงขั้นเทพกับผลงานล่าสุดที่ผ่านมาก็คือซีรีส์เรื่องปาฏิหาริย์รักร้อยปีหรือว่า Century of Love นะคะอย่างที่แฟนๆคาดหวังและรอคอยกันมาหลายชั่วโมงนะคะเพราะว่าหนุ่มต้าอูแล้วก็ออฟโรดคู่ของเขาเนี่ยสร้างความสุขกันได้อย่างสนุกสนานมากๆเลยดิฉันอยากบอกเลยว่าเวทีมินิคอนเสิร์ตในวันนั้นเนี่ยคุณผู้ชมลุกเป็นไฟ ไฟลุกเวทีจริงๆนะคะ แล้วพวกเขาทั้งคู่เนี่ยเขาก็มาแบบจัดเต็มมากๆนะคะ ทั้งเสียงร้องที่ทรงพลังนะ แล้วก็ skill วาไรตี้เฉพาะตัวที่มีความสนุกสนาน แล้วก็ลื่นไหลนะคะ พูดไปเดี๋ยวไม่เห็นภาพค่ะคุณผู้ชมวันนี้ดิฉันก็เลยมีภาพบรรยากาศความสนุกสนานในงานนะคะแล้วก็บทสัมภาษณ์ของคุณธนชาติพงศ์ประสิทธิ์ค่ะ ผู้อำนวยการศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่นะคะไปชมกันเลยค่ะ
ก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับทางเซ็นทรัลเราเนี่ยก็ตั้งใจนะครับทำต้นคริสต์มาสนะครับความเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของความเป็นสงขลานะครับผ่านลวดลาย เขาต้องเรียกว่าความรู้ของ บรรพบุรุษของเรานะครับซึ่งส่งทอดมาจากลวดลายเรือกอและนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้เรา transformation เรือเรือกอและให้มาสู่ต้นคริสต์มาสนะครับเพื่อเป็นการร่วมสมัยของ การจัดต้น คริสต์มาสในปีนี้นะครับเรามีศิลปินที่ต้องบอกว่า มารอกันตั้งแต่ตีสี่เลยนะครับ ไม่ใช่เฉพาะชาวไทยอย่างเดียวนะครับเป็นทั้งชาวจีนนะครับมาเลนะครับแล้วมาจากยุโรปด้วยนะครับวันนี้มารอกันจนแน่นเสียงกรี๊ดแบบล้นเลยนะครับบอกว่า เนี่ยอย่างที่ครับเสียงกรี๊ดเลยครับถือเป็นการตอบรับที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ ทุกๆคนมีความสุขนะครับแล้วก็เซ็นทรัลนะครับก็พร้อมส่งมอบความสุขให้กับชาวสงขลาและจังหวัดใกล้เคียงทุกๆท่านครับถ้าจะบอกว่าความสำเร็จของงานวันนี้นะครับอย่างที่บอกเลยนะครับโอ้เราถือเป็นจุดแลนด์มาร์คในการท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาหรือหาดใหญ่ของเรานะครับด้วยความที่เราดึงเอกลักษณ์อัตลักษณ์ขึ้นมานะครับแล้วก็ต้องบอกว่าไม่ใช่เฉพาะ ลูกค้าที่เป็นของชาวไทยนะครับก็เป็นลูกค้ากลุ่มมาเลนะครับและลูกค้าในจังหวัดใกล้เคียงนะครับทำให้เห็นเลยว่านะครับตอกย้ำความเป็น แลนด์มาร์คของจังหวัดสงขลาหรือหาดใหญ่ของเรานะครับอันนี้ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่มีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นทททนะครับแล้วก็ ภาค สื่อสารมวลชนต่างๆนะครับที่ร่วมกับเราและจังหวัดนะครับนะครับงานจะมีถึง สิบเจ็ด พฤศจิกาจนถึง ห้า มกรานะครับขอเชิญชวนทุกๆท่านนะครับเข้ามาเที่ยวมาชมมาถ่ายรูปมาแชะนะครับเพื่อ กระตุ้นเศรษฐกิจเรื่องของการท่องเที่ยวของภาคใต้ของเรานะครับผมขอฝากไว้ด้วยนะครับ
เธออยากกอดงานเลยได้ไหม ไม่ใช่คนที่เคยเคยฝันไว้ สักเท่าไร ฉันนั้นรู้สึก ส่วนลึกข้างในหัวใจของฉันมันเปลี่ยนไป ไม่เป็นดังเช่นเคย ฉันขอมือเธอ ฉันขอมือเธอเต้นรำกับฉันคืนนี้ นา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  โอเค เพราะฉันรักเธอ หมดใจของฉัน
แฟนคลับใช่ไหม แล่แล้วมาอยากลูกบานเลย อ่ามันอาจจะเหนื่อยๆนิดนึงแต่ก็ได้ได้อยู่
พี่ผมก็ไม่ต่างกัน รักน้องอย่างแรง
ค่ะสำหรับใครนะที่ยังไม่ได้ไปชมต้นคริสต์มาสเภตราชลาลัยนะคะคุณผู้ชมแล้วอยากจะไปถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาสเนี่ยขอย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะคะสำหรับต้นคริสต์มาสต้นนี้นะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมสามารถไปถ่ายรูปตั้งแต่วันนี้ได้จนถึงวันที่ ห้า มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะยังไปกันได้อีกนะคะคุณผู้ชมคะและสำหรับช่วงสุดท้ายในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมไม่พูดถึงไม่ได้นะคะกับการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะสำหรับรอบ final นะคะในปีนี้จัดที่ประเทศเม็กซิโกค่ะตัวแทนสาวไทยของเรานะคะก็คือน้องโอปอสุชาตาช่วงศรีนะสาวภูเก็ตคนงามความหวังของชาวไทยทั้งประเทศนะสำหรับน้องโอปอก็สามารถทะลุเข้าไปได้ถึงรอบ ห้า คนสุดท้ายนะคำถามก็จะมี สอง รอบด้วยกันนะคำถามแรกก็คือคุณสมบัติที่ดีของผู้นำคืออะไรนะซึ่งน้องโอปอเนี่ยก็ตอบว่าคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของผู้นำก็คือเรื่องของ empathy ค่ะหรือว่าความเห็นอกเห็นใจนั่นเองไม่ว่าคุณจะเก่งและมีการศึกษาระดับไหนท้ายที่สุดแล้วคุณก็ต้องมีความเห็นอกเห็นใจเพื่อที่จะใส่ใจผู้คนและใส่ใจในความเป็นอยู่ของพวกเราซึ่งสิ่งนี้ไม่ใช่แค่ผู้นำเท่านั้นที่จะต้องมีแต่ทุกๆคนในโลกควรจะต้องมีความเห็นอกเห็นใจกันเพราะนั่นคือหนทางที่จะทำให้เราสามารถรวมกันเป็นหนึ่งได้นะคะคำตอบนี้ว่าทัชใจคนดูแล้วนะคะแต่ว่าอีกคำตอบหนึ่งของเธอก็ทัชใจคนดูเช่นกันนะคำถามที่สองก็คือว่า Miss Universe เนี่ยอยู่ในจุดที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงมาจากรุ่นสู่รุ่นนะคะคุณอยากจะบอกอะไรกับคนที่กำลังดูอยู่ในขณะนี้นะน้องโอปอก็ตอบว่า หนึ่งข้อความที่ฉันอยากจะบอกทุกคนก็คือว่าอยากจะให้เชื่อมั่นและมีความหวังอยู่เสมอ ซึ่งน้องโอปอก็ยกโครงการโอปอ for her ค่ะมาเล่าให้ฟังบนเวทีนะว่าฉันเนี่ยทำงานกับผู้ป่วยโรคมะเร็งแล้วก็ทีมแพทย์ฉันทุกคนฉันรู้ว่าเราทุกคนรู้ว่ามันยากที่จะเอาชนะโรคร้ายนี้แต่ที่ฉันสามารถสัมผัสได้เลยก็คือทุกคนมีความหวังและเชื่อว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นวันที่ดีกว่าเดิมนะตราบใดก็ตามที่คุณมีความเชื่อมั่นพลังของคุณจะไม่มีข้อจำกัดและตราบใดก็ตามที่คุณมีความหวังจิตวิญญาณและพลังของคุณจะเปล่งประกายนะหลังจากตอบคำถามจบทั้งสองคำถามนะคะคนไทยก็มีความมั่นใจมากๆนะคะว่าน้องเนี่ยจะไปได้ไกลแน่ๆซึ่งผลก็ประกาศออกมาว่าน้องโอปอคว้ารองอันดับอันดับสามไปนะโดยผู้ที่ครองมงกุฎในปีนี้ก็คือวิกตอเรียแคชเชวิกนะคะสาวงามจากเดนมาร์กนั่นเองนะแน่นอนนะคะว่าในปีนี้ค่ะคุณผู้ชมก็เป็นอีกปีหนึ่งที่คนไทยอาจจะรู้สึกเสียดายมากๆนะคะซึ่งในกรณีนี้นะคุณผู้ชมน้องโอปอก็ได้โพสต์ อินสตาแกรม นะคะหลังจบการแข่งขันนะคะว่าเธอไม่เสียดายแล้วก็ไม่เสียใจเลยนะคะมีแต่ความภูมิใจที่ทำหน้าที่ตัวแทนอย่างดีที่สุดนะแล้วก็ขอบคุณคนไทยทุกคนนะคะที่คอย support นะคะคอยสนับสนุนกันมาเสมอนะคะโดยน้องโอปอเนี่ยก็บอกว่าทีมไทยทุกคนเนี่ยรู้สึกซาบซึ้งนะคะในพลังของคนไทยทุกๆคนมากๆในวันนี้ไม่มีอะไรที่จะต้องเสียดายแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะต้องเสียใจเราได้ทำให้ทุกคนเห็นแล้วถึงความน่าภาคภูมิใจของบ้านเราไม่ใช่เพียงแค่โอปอแต่มันคือพลังของพวกเราทุกๆคนนะคะแล้วก็อย่างหนึ่งโอกาสครั้งเดียวในชีวิตโอปอก็คือดีใจมากๆที่ได้ใช้มันร่วมกับทุกๆคนและก็ดีใจที่เป็นคนสร้างความสุขนะคะแล้วก็ความสนุกสนานให้กับคนไทยเราจะเก็บความทรงจำที่ดีเอาไว้ร่วมกันนะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเรามีความหวังแล้วก็มีศรัทธาร่วมกันต่อจากนี้โอปอเชื่อว่ายังมีผู้หญิงไทยอีกมากมายค่ะที่จะสร้างความภาคภูมิใจให้กับพวกเรานะขอให้เชื่อมั่นต่อไปอย่าหมดหวังเพราะว่าโอปอเนี่ยไม่เคยหมดหวังกับคำว่าไทยแลนด์เลยนะคะจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมก็มีดราม่ามากมายเหลือเกินนะคะไม่ว่าจะเป็นดราม่าที่คนไทยเนี่ยเริ่มจะไม่โอเคกับเวทีนี้แล้วอยากจะเลิกดูแล้วหรือว่าบางครั้งก็ตัดพ้อต่อว่าว่าให้ให้เจ้าของทีมเจ้าของเวทีคนเก่ามาดูแลจะดีสักกว่านะคะหลายคนก็บอกแบบนี้แต่ว่าหลายๆคนก็ยังรู้สึกว่าฉันไม่ท้อหรอกเพราะว่าฉันก็ดูมาทุกปีนะยังไงก็อยากที่จะเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจสาวไทยในทุกๆปีนะคะก็อยากจะให้คนไทยค่ะอยากจะให้เชื่อมั่นนะคะแล้วก็ให้ศรัทธาในทีมไทยแลนด์นะเชื่อว่ายังมีสาวไทยที่สวยๆนะคะแล้วก็มีความสามารถอีกเยอะแยะมากมายนะคะที่พร้อมจะมาเป็นตัวแทนประเทศไทยนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะหมดเวลาสำหรับรายการในวันนี้นะคะดิฉันและทีมงานก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ